สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับสู่รายการเจาะใจครับ เรื่องราวของเจาะใจในคืนนี้เป็นเรื่องราวขององค์กรเล็กๆองค์กรหนึ่งที่มีบทบาทหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่มากๆมีผลมากๆต่อชีวิตของคนไทยทั้งประเทศนั่นก็คือการขับเคลื่อนการส่งเสริมสุขภาพให้คนไทยมีสุขภาพดีทั่วทั้งประเทศซึ่งองค์กรนี้ได้ทำมาเป็นระยะเวลายาวนานกว่า 20 ปีผ่านโครงการต่างๆมากกว่า 4,000 โครงการในแต่ละปีจริงๆชื่อขององค์กรนี้เรารู้จักเป็นอย่างดีองค์กรนี้ก็คือสสส.หรือชื่อเต็มก็คือสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพแล้วก็เป็นวาระที่น่ายินดีด้วยว่าด้วยผลงานเป็นที่ประจักษ์อย่างนี้นะครับองค์กรนี้เพิ่งได้รับรางวัลระดับโลกนั่นคือรางวัลเนลสันแมนเดลาด้านการส่งเสริมสุขภาพประจำปี 2564 จากองค์การอนามัยโลกนะครับและเราจะมาดูว่าองค์กรนี้ขับเคลื่อนอย่างไรทำงานยังไงและต้องการให้คนไทยมีสุขภาพดีได้อย่างไรยากง่ายขนาดไหนด้วยนะครับเราจะคุยกับผู้จัดการกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพครับดร.สุปรีดาอดุลยานนท์ครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับคุณสัญญา
สวัสดีครับ จริงๆผมว่าผลงานของสสส.ผมในฐานะประชาชนคนธรรมดาเนี่ยจะเห็นการรณรงค์ต่างๆมากมายแต่เราจากข้อมูลเราเพิ่งรู้ว่าจริงๆสสส.ทำงานมากกว่านั้นอีกเยอะแยะเลยแล้วก็ผมเชื่อว่าบทบาทงานอันนี้เนี่ยถ้าทำได้อย่างเป็นไปตามเป้าหมายทั้งหมดเนี่ยมันคือความเป็นดีอยู่ดีของคนอย่างแท้จริงแล้วก็งบประมาณในด้านการดูแลสุขภาพนี่มันก็เป็นงบประมาณมหาศาลที่จะได้ประหยัดไปถูกไหมฮะ
ใช่ครับ เราหวังเช่นนั้นครับ
ระวังเช่นนั้นคุณหมออยู่กับองค์กรนี้มากี่ปีแล้วครับ
18 ปีผมเริ่มเข้ามาสักปลายปีที่2ของการเกิดองค์กรนะครับ
โอ้โห ถ้าเราจะรู้จักคุณหมอก่อนนามสกุลผมคุ้นมาก เรามีคอลัมนิสต์ในรายการเจาะใจชื่อคุณหนุ่มเมืองจันทร์หรือพี่ตุ้ม นะฮะเป็นอะไรกับคุณหมอฮะ
เป็นน้องชายครับมีพี่น้อง6คนผมเป็นคนที่2สรกลเป็นคนที่4
ฮะ แล้วเหมือนกันไหมครับชอบอ่านหนังสือ มากๆ
ถูกหล่อล้อมมาคล้ายกันครับอาจจะจากพ่อมาคือเป็นนักอ่านตัวยงมาตั้งแต่เด็กเหมือนกันนะครับ
ฮะ เขียนหนังสือด้วยไหมฮะ
ก็เขียนบ้างครับแต่สุดท้ายไม่ได้มาเอาดีทางนี้เหมือนน้องชาย
ครับก็คือเดิมทีอาชีพหลักก็คือเป็นคุณหมอเป็นหมออะไรครับคุณหมอ
ใช่ครับก็ หมอฟันนะครับเป็นทันตแพทย์นะครับจริงๆตั้งแต่เป็นนักศึกษาแล้วผมเองก็เริ่มเรียนรู้ตัวเอง
หมอฟัน ครับ
ว่าจริงๆเนี่ยเป็นคนสนใจโลกกว้าง
ครับ
แล้วก็ในเรื่องของทันตแพทย์เนี่ยอยากจะผลักดันให้เกิดงานในวงกว้างเกิดประโยชน์ต่อคนหมู่มากเสียมากกว่าการที่จะรักษาฟันทีละซี่ทีละปากทีละคน
ฮะ
นะครับหรืออย่างคลินิเชียนนะครับซึ่งทันตแพทย์จำนวนหนึ่งก็ต้องมีหน้าที่หลักตรงนี้สมัยนั้นถ้าจะทำงานวงกว้างเนี่ยก็มีคำว่าทันตสาสุขหรือ
ฮะ ทันตสาธารณสุข
ใช่ครับมันไปยุ่งกับสาธารณชนนะครับแล้วก็ทันตกรรมชุมชนนะไปยุ่งกับชุมชนนะครับ
อ๋อ ฮะ อ๋อคือไม่ใช่ทำในช่องปากละอันนี้ก็ต้องไปหาว่าเขากินอะไรเขาแปรงฟันแบบไหนเขาใช้อะไรยังไง ทันตะสุขภาพเขาถึงจะดีอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ครับหรือการศึกษาการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมวงกว้างอะไรเงี้ยนะครับ
อ๋อ ฮะ
ในหมู่คนนะครับ
ฮะ
แล้วก็ไปต่อทางด้านนี้เรียนทางด้านระบาดวิทยาอะไรต่างๆนะครับอย่างที่ตอนนี้เรามาใช้
ครับ
ป้องกันโรคติดต่อต่างๆจนจบปริญญาเอกนะครับที่มหาลัยลอนดอนแล้วก็มาเป็นอาจารย์มหาลัยที่มหาลัยขอนแก่นครับ
ครับ โอ้ ฮะ
เริ่มได้รับเลือกไปเป็นกรรมการทันตแพทยสภาไปเป็นประธานอนุกรรมการสร้างเสริมสุขภาพช่องปากในทันตแพทยสภาแล้วก็ก่อตั้งเครือข่ายเด็กไทยไม่กินหวาน ตอนนั้นเรื่องวงกว้างที่อยากจะทำเพื่อลดปัญหาเด็กฟันผุเยอะเหลือเกินนะครับเราไปนั่งซ่อมกันทีละปากหรือสอนทีละคนเนี่ยมันก็ได้ผลอย่างหนึ่งแต่การไปจัดการสิ่งแวดล้อมเรื่องความหวานเนี่ยสำคัญ
อืม ครับ อืม ครับ
แล้วก็ มาเชื่อมโยงกับสสซึ่งขณะนั้นเพิ่งเริ่มก่อตั้งขึ้นแล้วก็เขาก็ชวนให้มาเป็นผู้บริหารสสแล้วก็อยู่มา18
ฮะ
ปีนะครับ
อ่าแต่ผมชอบมากนะไอ้โครงการเด็กไทยไม่กินหวานเพราะว่าจากข้อมูลที่เคยได้คุยกับหลายๆคนมันไม่ใช่แค่เรื่องฟันผุอย่างเดียว
ใช่ครับ
มันไปเรื่องความอ้วนไปเรื่องระดับน้ำตาลในเลือดไปเรื่องเจ็บป่วยเรื่องอื่นตามมันอีกเยอะเลย
ใช่ครับ ในความเป็นจริงของอุตสาหกรรมที่มันเริ่มพัฒนาขึ้นเนี่ยเราเริ่มกินน้ำตาลเกินจำเป็นครับก็เกิดสารพัดโรคเลย
อืม
นะครับทีเนี้ยการจะไปฉุดรั้งเอาสิ่งที่คนให้คุณค่าสูงๆอันแสนหวานทั้งหลาย
อืม อืม
ให้มองเห็นมันถึงความพอดีถึงการที่จะต้องมองมันในแง่พิษภัยเนี่ย
อืม อืม
ก็เป็นเรื่องยากครับ
อยากเห็นภาพรวมก่อนฮะว่าวิธีการทำงานของสสสเนี่ยทำอะไรบ้างทำแบบไหนอย่างไรมองประเทศยังไงแล้วจะแบ่งกันทำยังไง
ทุกวันนี้ถ้าเอาที่เราไปงานศพตามวัดต่างๆเนี่ย 76% นะครับตายด้วยโรคที่ไม่มีเชื้อโรค
อ๋อ
เบอร์หนึ่งมะเร็งสารพัดมะเร็งเลยมะเร็งผู้ชายมะเร็งผู้หญิงก็ต่างกันไป
ครับ ครับ
หลอดเลือดหัวใจ
ครับ
ในหลายๆระบบนะฮะหลอดเลือดสมองเบาหวาน
ครับ อ่า
ความดันต่างๆจำเลยคือใคร
จำเลย
พฤติกรรม
<laughs>
<laughs> พฤติกรรมเจ้าตัวละเบอร์หนึ่งนะครับแล้วก็สังคมสิ่งแวดล้อมเขากลไกอย่างสสเจตนาก็จะออกแบบมาให้ชวนทุกภาคส่วนมาทำให้พฤติกรรมวิถีชีวิตแล้วก็สังคมสิ่งแวดล้อมเปลี่ยนไปในทางที่จะไม่ผลักให้คนเป็นโรคมากมายอย่างนั้นเนี่ย
อ่า
สถาปนิกก็ร่วมกับผมเยอะเลยในการทำเรื่องสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อสุขภาพนะครับ
ครับ ครับ
นักนิเทศศาสตร์เราผลักดันกฎหมายหลายร้อยฉบับในช่วง 20 กว่าปีที่ผ่านมาต้องไปทำงานกับนักกฎหมายแล้วก็ผลักดันกับกลไกรัฐสภาต่างๆไม่ใช่แค่กฎหมายระดับชาติเทศบัญญัตินโยบายของโรงงานโรงเรียนต่างๆมีเยอะมากครับเราผลักดันกติกาสังคมกติกาองค์กรต่างๆ
อืม
ซึ่งมันจะเป็นสิ่งแวดล้อมทำให้เชฟอัพหรือปรับพฤติกรรมผู้คน
อืม
ให้เอื้อต่อสุขภาพต้องทำงานกับนักเศรษฐศาสตร์สำคัญกับเรื่องภาษีด้วยนะครับ
อ่า
เรื่องอะไรต่างๆ
อ๋อปรับเพิ่มปรับลดภาษี
ใช่
อะไรเช่นจะเอาเรื่องแอลกอฮอล์หรือจะเอาเรื่องน้ำตาลอะไรอย่างนี้
ใช่ครับพวกนั้นเป็นกลไกที่ผลักพฤติกรรมคนนะครับของถูกของแพงเนี่ยมีผลต่อพฤติกรรมอยู่แล้ว
ครับ
ฉะนั้นสหวิทยาการมากครับฉะนั้นสสเองเนี่ย จะต้องวิเคราะห์ปัญหาหนึ่งนะครับจากโจทย์ของต้นน้ำว่าอะไรทำให้มันเกิดบ้างแล้วสิ่งนั้นต้องการ ยุทธศาสตร์อะไรบ้าง ซึ่งยุทธศาสตร์เนี่ยไม่ใช่พึ่ง บุคคลฝ่ายเดียวนะครับต้องใช้ทั้งนักวิชาการนักขับเคลื่อนสังคม
อืม
สื่อสารมวลชน ชุมชนท้องถิ่นต่างๆ มาประกอบกันครับ แล้วเราก็สนับสนุนผลักดันให้
อืม
กลไกเหล่านั้นมาเชื่อมร้อยกันผลักดันเรื่องใหญ่
อ๋อ
ขณะเดียวกันเราก็สนับสนุนในการสื่อสารสังคมนะครับบางคนอาจจะบอกว่าเห็นโฆษณาสส
ครับ
เยอะไอ้ตรงนั้นเราก็ไปชวนเอเจนซี่เมืองไทย top 10 มาทำงานทั้งนั้นนะครับ
ครับ
ในราคาที่ไม่ได้เป็นราคาพาณิชย์
ครับ
เป็นราคาพันธมิตรแล้วก็เขาก็กวาดรางวัลกันหลายร้อยรางวัลจากตรงนี้แต่ว่านั่นคือเสี้ยวเดียวครับ
ครับ อ๋อมันเป็นเสี้ยวหนึ่ง
เราจะมีงาน ที่เราอาจจะเห็นกิจกรรมอยู่ในชุมชน เล็กๆแม้แต่ชุมชนชนเผ่าบนภูเขาอะไรต่างๆนะครับเรามีกิจกรรมกับอบต.เทศบาลตำบลกว่า 3,000 กว่าตำบลที่ทำประจำอยู่ทุกปีทุกปี
งั้นจากที่คุณหมออยู่มา 18 ปี องค์กรทำงานมา 20 ปีเนี่ยเราเห็นความเปลี่ยนแปลงไหมครับ เช่นค่านิยมต่างๆ เอาทีละเรื่องเลยก็ได้อย่างแอลกอฮอล์หรืออะไรเงี้ย
สสเป็นกองทุนที่ตั้งขึ้นมาโดยมีการเก็บภาษีเพิ่ม
ครับ
2% จากเหล้าบุหรี่นี่ถ้าเอาตั้งแต่ก่อนสสหน่อยนะครับ30 ปีที่แล้วตอนนั้นผู้ชายไทยเนี่ย สัก6 คนครึ่งใน10 คน
อืม
สูบบุหรี่เวลาสูบกันแล้วเขาก็จะมีน้ำใจแล้วก็จะแจกกันสูบไหมครับมันเลยผลักให้ผู้ชายไทยถ้าอยากจะเป็นแมน
อ่าครับ อืม
อยากจะเป็นคนในสังคมเนี่ยต้องสูบขณะที่ผู้หญิงนี่จนถึงทุกวันนี้ยังประมาณ 2% 2% กว่าๆค่านิยมสังคมไม่ได้เอื้อเท่าไหร่นะ
อ่าไม่ได้สูบแล้วเท่อะ
จะสูบแล้วกาการสูบแล้วไม่ดีนะครับทีนี้พอจะให้เขาไม่สูบเนี่ยมันก็ต้องไปทำใน
ฮะ
ต้นเหตุของมันนะครับ
อ่า
ก็ให้คนที่ไม่สูบเนี่ยเข้าใจถึงควันบุหรี่มือสองเข้าใจถึงสิทธิในการหายใจเอาอากาศบริสุทธิ์เข้าไป
อ่า ฮะ
ฉะนั้นมันก็เกิดเรื่องของเขตปลอดบุหรี่ขึ้นฉะนั้นห้องแอร์เริ่มห้ามแล้วตรงนั้นเริ่มห้ามแล้วขยายไปเรื่อยปัจจัยสิ่งแวดล้อม
ไม่แล้วก็สื่อต่างๆก็จะไม่มีบุหรี่อยู่ในสื่อทั้งหมด
ห้ามเด็ดขาดฉะนั้นโดยภาพรวมเนี่ยมันก็ทำให้คนสูบรู้สึกอึดอัดมากขึ้น รู้สึกว่าตัวเองนอกจากไม่เท่แล้วกลายเป็นคนที่ถูกรังเกียจก็ได้นะครับในบางคนอะไรเงี้ยครับสสเองก็ไปผลักดันกฎหมายผลักดันการขึ้นภาษีไปหนุนกระทรวงการคลังไปหนุนกรมสรรพสามิตนะครับหรือแม้แต่กฎหมายแม่ล่าสุดเนี่ยที่เมื่อออกเมื่อปี
อืม ครับ ฮะ
60 เนี่ยก็ร่วมกันล่ารายชื่อกันกว่า 10 กว่าล้านชื่อนะครับผลักดันให้เกิดกฎหมายฉบับนี้ขึ้นมาเมื่อไม่กี่ปีที่แล้วเนี่ยสำนักงานสถิติเพิ่งจะประกาศ
ฮะ อืม
สถิติล่าสุดเดือนนี้ จาก 32% รวมชายหญิงเนี่ยตอนนี้เหลือ 17.4%
ก็เป็นผลงานที่ลดลงเห็นได้ชัดนะฮะ
ครับนี่เป็นตัวอย่างหนึ่งของบุหรี่นะครับ เหล้าเองเราเองเคยขึ้นชื่อว่าขี้เมาอันดับ 5 ของโลก ถ้านับเฉพาะ
จริงเลยเหรออันนี้เป็นข้อมูลสถิตินะ
ใช่ครับแต่อันนี้พอดีในเฉพาะ section สุราขาวนะครับหรือสุรากลั่น
ฮะ ฮะ
ถ้าบวกเบียร์บวกอะไรเราก็ไม่ถึงขั้นอันดับ5แล้วครับแต่ว่าเฉพาะตอนยุคโดยเฉพาะยุคที่เรากินเหล้าขาวกันเยอะมากตอนนั้นเนี่ยสถิติแอลกอฮอล์ต่อหัวคนไทยเนี่ยพุ่งขึ้นด้วยกราฟที่ชันมาก
ฮะ เหมือนกันกับบุหรี่ไหมค่านิยม
เหมือนกันแต่ว่าหนักกว่าตรงที่ว่าเหล้าเนี่ยมันไปผูกกับสังคมวัฒนธรรมสูงกว่าบุหรี่บุหรี่สูบคนเดียวก็พอเห็นนะ
อ่า
ไอ้เหล้าดื่มคนเดียวนี่ไม่มาก
มันไปอยู่ในงาน
อยู่ในงานเทศกาลงานบุญ
อ๋อ อ่า
งานเนี่ยงานศพงานอะไร
ทุกงานเลย
ใช่ฮะ
อ่า
สกว.ทำสถิติวิจัยว่างานศพอันหนึ่งแถวลำปางเนี่ย ค่าเหล้าในงานศพเนี่ยเป็น1 ใน 3ของค่าใช้จ่ายทั้งหมด
แล้วมันกลายเป็นว่าทำต่อๆกันมาก็เลยกลายเป็นว่าเป็นเรื่องดี
ใช่ครับแล้วก็อื่นๆครับมันอยู่ในงาน
ให้เป็นของขวัญ
ใช่ใช่
อ่า
ทุกปีใหม่เราก็จะมีกระเช้า
ฮะ
จะมีเหล้านอกเป็นประธานอยู่กลางกระเช้าแล้วมีอย่างอื่นรายรอบ
ครับ ครับ
อย่างนี้เป็นต้นนะครับก็พวกนี้นะครับ มันต้องไปเคาน์เตอร์ต้องไปทำแนวรบด้านสังคมวัฒนธรรมกับ
ใช่ใช่
ปัจจัยเสี่ยงต่อสุขภาพตัวนี้ซึ่งทำให้เกิดโรคกว่า60โรคนะครับ
ดีขึ้นไหมครับอ่ะต้องถามแบบเดิมอีก
โดยเฉลี่ยเนี่ยอัตราดื่มแบบพอดื่มนะครับเช่นในรอบปีที่ผ่านท่านดื่มไหมเนี่ยจะทรงๆอยู่แถว30 กว่าเปอร์เซ็นต์
ครับ
แต่การดื่มชนิดที่หัวราน้ำนะฮะการดื่มหนัก
อ่า
เขาใช้คำว่าระดับปานกลางถึงรุนแรงต่อสุขภาพเนี่ยลดลงเหลือ1 ใน 3ใน10
อ่า
ปีที่ผ่านมาครับ
ฮะสิ่งไหนคือยากที่สุดฮะคุณหมอแก้ความเชื่อหรือว่า
แก้วัฒนธรรมเลยครับ
อ่า
มันอยู่ในสังคมคือถ้าคนทั้งหมดเขาเชื่อกันเจ้าภาพงานศพเนี่ยตอนไปชวนบอกงานศพปลอดเหล้าเนี่ยเขาบอกว่า ถ้าเขาไม่เลี้ยงเหล้านะเขาโดนชาวบ้านด่าใช่
โอ้คนมางาน ตำหนินะโอ้งานนี้ขี้เหนียวไม่มีอะไรให้กิน
ใช่ ใช่ใช่ เราก็ต้องไปรณรงค์แล้วทำป้ายให้จากสสส.จากอะไรก็ตามว่าเราห่วงท่านนะเราเลยไม่นั่นคือมีคนกลางไปช่วยเสริมหนุนหลังหน่อยอย่างนี้เป็นต้นนะครับหรือแม้แต่ตอนรับน้องที่ตอนนั้นก็มีเหตุต่างๆรุนแรงมากครับเราก็ต้องใช้เหตุที่มันรุนแรงที่เกิดขึ้นเนี่ย
อ่า อ่า
feedback กลับไปในการที่บอกว่าทำไมเราต้องดื่มเหล้ากันในการรับน้องด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับเรียกว่าไปทุกด่านหน้าต่างๆของความคิดความเชื่อนะครับ
อืม อ่า
อย่างเทศกาลใหญ่ๆของเราเราก็ดื่มเหล้ากันบ้าคลั่งนะครับเป็นคาร์นิวัลไกลๆเลยนะฮะ
อ่า สงกรานต์แหละพูดตรงๆอ่ะ <laughs> บางคนพูดว่าเป็นเทศกาล
ครับครับ
เมาแล้วละเมิดกฎหมายแห่งชาติวันนั้นจะมีการทำสิ่งนั้นเกิดขึ้น
ใช่ครับ
ประชาชน ตั้งด่านทำอะไรก็ได้ใครก็ได้
ใช่ ใช่ครับทั้งลวนลามทางเพศทั้ง
ลวนลามก็ได้
ความรุนแรงชกต่อยกัน
ตีกันก็ได้
อุบัติเหตุก็พุ่งสูงครับโรงพยาบาลแน่นเอียด
อืม
ในทุกวันสงกรานต์เป็นต้นนะครับ
แต่เห็นบอกมีพยายาม คุยกับท้องที่แล้วก็สร้างภาวะแบบสงกรานต์แบบวัฒนธรรม ไม่มีคนเมา
เปลี่ยนไปเยอะครับ 10 กว่าปีก่อนตอนเราเริ่มชวน ท้องถิ่นซึ่งมักจะเป็นคนจัดงานในจังหวัดในอำเภอเนี่ยบอกว่าทำพื้นที่ปลอดเหล้าหน่อยได้ไหมเป็นโซนนิ่งก็ได้ไปคุยกับใครเนี่ยโดนหัวเราะใส่หน้า
อา
บอกว่ามันเป็นไปไม่ได้อะสงกรานต์ไทยไม่กินเหล้าเนี่ยฮะ คิดได้ยังไงนะครับเอาอะไรมาคิดนะครับ
อา อา อา
แต่พอเริ่มชวนครับแล้วก็เกิดครั้งแรกขึ้นที่เทศบาลนครขอนแก่นเขาเป็นจุดเริ่มจากถนนศรีจันทร์นะครับ
ฮะ
ตรงนั้นซึ่งต่อมาก็เรียกกันว่าถนนข้าวเหนียวเนี่ย ก็ทำครั้งแรกครับ
ครับ
แล้วเขาก็เรียนรู้ว่าเอ๊ะคนก็มาเที่ยวกันนี่ ดีด้วยซ้ำไป คนเขารู้สึกว่าปลอดภัยพาลูกพาหลาน
อืม อืม
พาครอบครัวมาได้เสร็จแล้วต่อมาเขาก็จัดกิจกรรมต่างๆแล้วคนเยอะขึ้นจนมีคลื่นมนุษย์
อา
ไร้แอลกอฮอล์นะครับตอนนั้นเขานั่งนับต่อหน้าผมเนี่ยท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยคนหลักแสน
อา ครับ
อยู่ในคลื่นมนุษย์นั้น
ครับ
โรงแรมเต็มเอียดเสร็จแล้วเทศบาลอื่นก็คิดว่าเอ้ยทำไมไม่ทำอย่างขอนแก่นบ้างนะครับ
อืม
ตอนนี้ถนนข้าวต่างๆเกิดขึ้น
อา
นะครับเพราะมันกลายเป็นถนนไร้แอลกอฮอล์
อา
มีข้าวสารพัดเลยครับกระทั่งข้าวเหนียวทุเรียนอะไรต่ออะไรนะครับจนหา
เพราะมันซ้ำกันเยอะเดี๋ยวคนจำไม่ได้ว่าไม่รู้อะไร
ข้าวอะไรก็ตาม ต่อมหาไทยรับลูกครับมหาไทยสั่งการไปเลยบอกว่าขอให้จังหวัดและอำเภอจัดโซนนิ่งปลอดเหล้าตามหลักเกณฑ์ดังต่อไปนี้ก่อนโควิดเนี่ยมีพื้นที่ฉลองสงกรานต์ปลอดเหล้า 2,200 กว่าแห่ง
อ๋อ
นี่คือการเปลี่ยนแปลงที่เราเห็นในช่วงเวลาหนึ่งนะครับ10 กว่าปีที่ผ่านมาจากเรื่องที่เหมือนเป็นไปไม่ได้เลย
ครับ
มาสู่การเป็นบรรทัดฐานใหม่ของการฉลองเราซึ่งสำรวมขึ้นเรายังสนุกกันได้โดยไม่ต้องพึ่งเหล้า
อืมครับสองอันนั้นเป็นการแก้ไขสิ่งที่ยังดูเหมือนว่าเฮ้ย มีโทษเห็นชัดนะ อันตรายต่อสุขภาพนะแต่อันที่สามที่ผมจะถามเนี่ยอย่างที่บอกไว้แล้วมันเป็น ของดีแสนหวานอ่ะมันจะทำยังไงให้คนกินหวานน้อยลงได้
เจาะที่เด็กก่อนที่ใช้คำว่าเครือข่ายเด็กไทย ก็ไปที่โรงเรียนครับคุยกับทางกระทรวงศึกษา นมที่โรงเรียนแจกเนี่ยไม่เป็นนมหวานได้ไหมเป็นนมจืดนะครับไม่ง่ายนะครับหลายปีแรกเราบอกนักเรียน
เด็กไม่ยอมกิน
โยนทิ้งบ้วน
กินไม่อร่อยกินไม่หมด
เราก็โดนครูด่าเยอะเหมือนกันนะครับ
อืม
แล้วก็ แรกๆคือปลอดน้ำอัดลมครับตอนนั้นธุรกิจก็เข้าโรงเรียนเยอะมีการให้ตู้ให้อะไรต่างๆก็ขอเริ่มด้วยโรงเรียนปลอดน้ำอัดลมมีโรงเรียนหลายพันโรงเข้าร่วมนะครับ
อืม หมอผมถามหน่อยฮะองค์กรนี้ศัตรูเยอะไหมครับ หมายถึงว่า
ก็โดย <laughs>
ธุรกิจที่หมอพูดมาที่รณรงค์ทั้งหมดเนี่ยธุรกิจขนาดใหญ่
ใช่ครับ
ทั้งสิ้นเขาคงไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ไหมฮะ
แล้ว ก็มี คนที่อาจจะเสียประโยชน์นะครับจากการที่เราจะ
ยอดเขาอาจจะไม่ขึ้นอย่างที่เขาอยากได้อะไรอย่างนี้
ใช่ครับ ใช่ครับแต่จริงๆแล้ว ยังร่ำรวยกันทั้งนั้นเลยนะครับไม่มีใครจนลงเท่าไหร่ <laughs> แล้วเราคิดว่าถ้ามันแลกกับการที่คนจะสุขภาพดีขึ้นนะครับมันควรจะต้องมีกติการะดับหนึ่งในการควบคุมเราก็เจรจาตรงนั้นครับบางเรื่องยกตัวอย่างอย่าง
อืม
เราผลักดันให้ซองน้ำตาลเนี่ยนะครับจาก6กรัมเป็น4กรัมเรางานวิจัยเราชี้ว่าคนเวลาจะฉีกซองน้ำตาล
ไอ้ซองที่เวลามาใส่กาแฟซองหนึ่งอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ใช่ใช่ ครับคนไม่ได้สนใจมากหรือน้อยเพราะ
ไม่ได้ดูว่ามันมีเท่าไหร่ด้วยซ้ำ
ใช่ใช่ฉีกไปแล้วก็ใส่นะครับพอลดขนาดลงคนก็ใช้ซองเท่าเดิมนะจำนวนซองเท่าเดิม
อ๋อแต่เขากินน้ำตาลน้อยลง
ใช่ครับโรงงานอุตสาหกรรมก็ให้ความร่วมมือ
โอ้ย อ่าอ่าอ่า
นะครับอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับ
อ่า
ก่อนนั้นก็มีเรื่องของนมครับนมผงสูตรต่อเนื่องเนี่ยตอนนั้นเราอาจจะได้ยินคำว่าโอลิโกฟรุกโตส ผสมน้ำผึ้งอะไรต่างๆก่อนนั้นเคยผสมครับ
จริงๆผสมหมดเลยใช่ไหมฮะ อ๋อ
ในนมผงสูตรต่อเนื่องไม่ใช่เด็กแรกเกิดเลยนะก็ถัดมานิดนึงเกิน6เดือนมา
ฮะ ฮะ
ก็เราผลักดันให้เกิด กฎหมายกฎอย.ที่จะห้ามเติม
อืม
ลงไปในช่วงนี้อย่างน้อยให้เด็กโตขึ้นอีกนิดก่อนเนี่ยล่าสุดก็กฎหมายที่จะเก็บภาษี
อืม
เครื่องดื่มรสหวาน
อืม
คือถ้าคุณเกินรสหวานถึงขีดหนึ่งนะครับจะเสียภาษีในอีกอัตราหนึ่งสูงขึ้น
อืม
ก็เรียกว่ายิ่งหวานมากยิ่งเก็บภาษีแพงมากขึ้นนะครับเป็นต้น
ผ่านยังฮะนี้
ก็ ผ่านแล้วครับแต่ว่าทำเป็นขั้นบันไดนะครับจะไปทีละขั้นนะครับ
อ่า
ตอนนี้เราเห็นการโฆษณา ไม่มีน้ำตาล
ไม่หวานหรือไม่ก็หวานด้วยอย่างอื่นอะไรก็ว่าไป
มากขึ้นครับในแบรนด์เดียวกันเนี่ยหรือแม้แต่ตอนนี้เราเข้าไปในร้านกาแฟเราจะเห็นป้าย
อ่า
ซึ่งมีตราของทางกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขแล้วก็มีสสอยู่ด้วยเนี่ยในการที่บอกว่าหวานน้อยสั่งได้ นะฮะฉะนั้นมันจะมีระดับกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์
อืม อืม
เราหวังว่าทั้งหมดเนี่ยจะช่วยลดพิษภัยของการหวานเกินในสังคมไทยลง
มีอีกกลไกหนึ่งที่จะบอกให้เห็นบทบาทของสสสได้ชัดเจนคือความเกี่ยวข้องของการทำงานของสสสต่อ คนไทยตั้งแต่วัยแรกเกิดไปจนถึงเป็นผู้สูงอายุเลย
เอาตั้งแต่ตั้งท้องเลย
ฮะ
ช่วง 5-6 เรามีสถิติสูงมากของ เขาเรียกว่าแม่วัยใสนะครับคนท้องแต่อายุยังไม่ถึง
ฮะ
20 เลย
ครับ
เป็นสถิติที่สูงจนน่ากลัวเราเป็นแชมป์ของแถวเอเชียนะครับ
อืม
ตรงนี้เองก็ต้องทำงานเรื่องของท้องไม่พร้อมซึ่งมีหลายระบบมากครับจนกระทั่งมีส่วนหนึ่งเราผลักดันกฎหมายมาเมื่อหลายปีก่อนนะครับของทางกรมอนามัยที่ป้องกันการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควรนะครับตั้งครรภ์ในวัยรุ่นว่างั้นเถอะนะครับ
ออกเป็นกฎได้ด้วยเหรอหมอ
มันกฎที่ทำให้สังคมเปิดกับเรื่องนี้ครับแล้วก็ถ้าตั้งจริงนะครับไม่ได้ห้ามตั้งครรภ์นะ
อ่าอ่า
สังคมจะเข้าไปดูแลนะครับแล้วก็ไปปรับเปลี่ยนโรงเรียนโรงงานซึ่งมักจะเป็นกลุ่มใหญ่ที่เด็กหญิงเหล่านี้อยู่เนี่ย
อ่า อ่า
จะถูกกติกาสั่งเลยว่าจะต้องดูแลยังไงบ้าง
ต้องดูแล
ครับครับนั่นคือเมื่อเกิดแต่ว่าก่อนเกิดเนี่ยก็จะมีกระบวนการที่จะ educate ให้ความรู้ต่างๆนะครับ
ครับ
แล้วก็ เรื่องของการขาดสารอาหารนะครับสารโฟลิกต่างๆเนี่ยสำคัญมากกับแม่วัยใสต่างๆนะครับแม่
อ่า
จนไปถึงการคลอดการเกิดนะครับจริงๆเด็กควรดื่มนมแม่
ครับ
นะครับมีดัชนีระดับโลกเลยบอกว่าควรจะดื่มอย่างน้อยในขวบปีแรกนะครับ
ครับ
ซึ่งเราก็ต่ำมากครับ การดื่มนมแม่ส่วนหนึ่งมันก็มาจากหลายสาเหตุแต่หนึ่งในนั้นก็คือการตลาดของนมผง ที่ก็เข้าไป แจก gift set ตั้งแต่แม่นอนอยู่บนเตียงนะครับหลังคลอดสุดท้ายก็ต้องเป็นกฎหมายครับ
ครับ
ห้ามทำการตลาดในส่วนนี้
อ๋อ
นะครับนั้นก็ชะลอการที่
โอเค
แม่จะถูกกระตุ้นให้ใช้นมผงเร็วเกินเหตุ
ครับ
โดยเฉพาะแม่ยุคนี้เนี่ยคลอดแล้วก็ต้องทำงาน
อืม
ได้หยุดไม่กี่เดือนก็ต้องไปทำแล้ว
ครับ
แต่ ไม่มีที่ที่จะ ให้นมลูกหรือ
ที่ทำงาน
แม้แต่ปั๊มนมลูกในที่ทำงานนะครับตอนนี้ก็เกิด
ฮะ
facility ส่วนนี้ในโรงงานต่างๆมากมาย
ครับ
ทั้งหมดประกอบกันครับทำให้อัตราของแม่ที่เลี้ยงนมลูกเนี่ยสูงขึ้น ในเด็กปฐมวัยวัยนี้เป็นวัยสำคัญที่สุดเลยครับ
ครับ
เป็นวัยที่สร้างฮาร์ดแวร์นะครับเราก็เนี่ยมีตั้งแต่ร่วมกับหลายหน่วยงานผลักดันเรื่อง กองทุนที่เด็กแรกเกิดนะครับที่ก็เริ่มให้เด็กกลุ่มหนึ่งแล้วว่ามีเงินมอบให้นะครับสำหรับ ดูแลลูกนะครับ
อืม
โดยเฉพาะในครอบครัวที่ยากจนนะครับแล้วก็โตขึ้นมานิดนึงศูนย์เด็กเล็กต่างๆเราทำศูนย์เด็กเล็กต้นแบบที่คิดว่าทำไงจะเกิดพัฒนาการ8ด้านของเด็กพร้อมๆกัน
ครับ อืม ครับ
สุขภาพเป็นส่วนหนึ่งในนั้น โตขึ้นมาในโรงเรียนเราไปทำงานเรื่อง School Lunch Program เอาไอ้ต้นทุน20 บาทซึ่งเพิ่งขึ้นเป็น21 บาทเนี่ยที่รัฐบาลให้เนี่ยมาคำนวณเลยว่า สามารถจะปรุงอาหารให้เด็กมีหลักโภชนาการครบถ้วนได้โดยอร่อยด้วย
อืม
สร้างเมนูรายเดือนหลากหลายนะครับร่วมกับสวทช.ร่วมกับ
คือไปทำให้ 21 บาทเป็นประโยชน์สูงสุด
สถาบันวิจัยโภชนาการ ใช่ครับแต่ว่าก็กระตุ้นได้ระดับหนึ่งนะครับ
ครับ
แต่พอเกิดเหตุไม่รู้ว่าคุณสัญญาจำได้ไหมตอนนั้นเรื่องขนมจีนคลุกน้ำปลานะครับ
อาครับจำได้ครับ
มีการแพร่เข้ามาตอนนั้นเนี่ยกระทรวงศึกษาสั่งเลยครับให้ทุกโรงเรียนใช้โปรแกรมนี้
อา
ในการไกด์ในการทำอาหารให้เด็กอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ครับ ครับ
โตขึ้นมาในวัยแรงงานจริงๆแรงงานที่เป็นน่าห่วงที่สุดคือแรงงานนอกระบบ
ครับ
นะครับแรงงานในระบบนี้มีระบบเรื่องของการทำงานต่างๆของกระทรวงแรงงานพอประมาณเราก็ไป
ครับ
ผู้สร้างเครือข่ายแรงงานนอกระบบขึ้นจากไม่มีตัวตนไม่ได้มีลงทะเบียนให้เกิดเป็น network ก็เป็นจุดประสานทำให้สวัสดิการที่เกี่ยวข้องกับคนที่อยู่นอกระบบดีขึ้นนะรวมทั้งช่วงโควิดนี้ด้วยนะครับ
อืม อืม
ไล่ไปจนถ้าผู้สูงอายุเนี่ย ก็สำคัญเหมือนกันนะครับให้ผู้สูงอายุปรับตัวที่จะมีสุขภาพดีซึ่งบทเรียนเราเนี่ยไม่ใช่เรื่องสุขภาพร่างกายตรงๆอย่างเดียวยังมีเรื่องสังคมเขาปรับตัวกับสังคมยังไงนะครับกับคนต่าง
อา อา
generation แล้วก็เรื่องเศรษฐกิจด้วยนะครับการจ้างงานผู้สูงอายุนี่ก็สำคัญ
อา อา อา
ไปใช้กฎหมายแรงงานเดียวกันคือมีค่าแรงขั้นต่ำ300 กว่าบาทต่อวันเนี่ยมันไม่เข้ากับเขาซึ่งเขาเหมาะกับงานพาร์ทไทม์ซึ่งอาจจะต้องมีระบบเป็นชั่วโมงหรืออะไรต่างๆเหล่านี้ครับ
ครับ
นี่คือตัวอย่างตามวัยนะครับ
ว่าผมจำได้อันหนึ่งว่าเจาะใจเราเคยคุยเรื่องธนาคารเวลา
อ๋อใช่ครับ
แล้วสสสก็เข้ามาสนับสนุนให้สิ่งนี้ให้เกิดเป็นความจริงให้เกิดการปฏิบัติ
เวลาคนเจ็บป่วยนะครับเวลาคนผู้สูงอายุซึ่งเคลื่อนไหวร่างกายจำกัดเนี่ยมันต้องการการบริบาลการดูแลระดับหนึ่งซึ่งโอเคคนรวยๆไม่มีปัญหาหรอกก็จ้างเอานะครับแต่คนที่ไม่ได้มากนักเนี่ยแล้วก็บางทีก็หาจ้างไม่ได้นะครับ
ครับ
เขาทำด้วยการระหว่างที่ยังแข็งแรงพอประมาณนะครับอาจจะเป็นผู้สูงอายุเกษียณใหม่ๆก็ได้60ต้น ไปให้บริการเหล่านี้ซะ
ไปทำงานด้านนี้เลย
ใช่ครับแล้วฝากเวลาไว้
อ่า
กับธนาคารต้องซึ่งการจัดตั้งต้องมีองค์กรเชื่อถือได้ช่วยดูแล แล้วก็พอตัวเองถึงจุดที่ต้องใช้เนี่ยก็ไปถอนมาใช้
ก็จะมีคนใหม่ที่อยู่ในวัยนั้นแหละมาทำหน้าที่นี้
ใช่ครับ
คุณทำไปสมมุติ50ชั่วโมงคุณก็จะมีคนมาดูแลคุณ50 ชั่วโมง
ใช่ครับ ใช่ครับ
ตอนนี้เกิดขึ้นแล้วใช่ไหมฮะคุณหมอ
เกิดขึ้นในหลายชุมชนครับแต่ว่าในระดับกว้างเนี่ยเราก็รอสัญญาณจากปีกกระทรวงอยู่เหมือนกันถ้ารัฐบาลสนใจเรื่องนี้จะให้ขยายนะครับ
อ่า อ่า ฮะ
เรามีต้นแบบการเรียนรู้ไว้พร้อมเลย
ครับ
นะครับ
ช่วงโควิดเรามีอะไรต้องไปช่วยเหลืออย่างไรได้บ้างครับ
สสเองก็ใช้ศักยภาพด้านการสื่อสารเราไปช่วยนะครับ
อืม
เราไปอยู่ในทีมไทยรู้สู้โควิด เราทำคู่มือเช่นคู่มือวัคซีนคู่มือการตั้ง
อ่า
Home Isolation ต่างๆเหล่านี้นะครับคู่มือเหล่านี้ถูกดาวน์โหลดสัก 7-8 ล้านนะครับเพราะว่าหลายคนอ่านแล้วเข้าใจง่ายมันจะเป็นการ์ตูน
อ่าใช่
แล้วก็ ทำงานด้านโซเชียลมีเดียเยอะครับ
ครับ
นี่นอกจากเรื่องสื่อสารเนี่ยเราก็ปรับแผนงานเราต่างๆให้เกี่ยวข้องกับภาวะโควิดด้วยนะครับเรื่องบุหรี่เรื่องเหล้าเนี่ย สูบบุหรี่แล้วติดโควิดง่ายขึ้น
<laughs> ใช่ใช่เพราะมันเกี่ยวกับทางเดินหายใจ
<laughs> แล้วก็ ใช่แล้วก็ถ้าเป็นโควิดแล้ว ก็ตายมาก
อ่าอันนี้ผมเห็นอ่า
ตายสูงขึ้น <laughs> นะครับหรือเรื่องเหล้าก็ตามนะครับมัน distancing อะไรต่างๆหายหมดนะครับเป็นต้นแล้วก็ในเนื้องานต่างๆครับโดยเฉพาะในกลุ่มด้อยโอกาสที่เราทำงานเป็นเครือข่ายไว้กลุ่มคนไร้บ้านต่างๆเราทำให้เขาได้ฉีดวัคซีนนะครับเพราะว่าพวกนี้ในทะเบียนปกตินี่เข้ายากมากเป็นต้นครับ
อ่า อ่า อืม อืม ใน18ปีของคุณหมอถ้านึกถึง ชิ้นงานไหนที่อยากจะยกมาเล่าเป็นตัวอย่างว่าคนทำงานก็รู้สึกภูมิใจที่ได้ทำสิ่งนี้
เรื่องเอกๆก็เล่าไปแล้วนะครับเรื่องของสงกรานต์อย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ฮะฮะ
มาเรื่องกระเช้าหน่อยก็ได้นะครับสมัยก่อนเนี่ยที่เราบอกว่าเหล้าจะเป็นประธานนะครับเราใช้2อย่างครับ1ใช้การสื่อสารการสื่อสารเนี่ยตอนแรกใช้กระเช้าปลอดเหล้าเนี่ยไม่เคย work นะครับ
ครับ
ต้องคลิกอันที่ต้องให้เครดิตของครีเอทีฟเขาเปลี่ยนว่า ให้เหล้าเท่ากับแช่ง
อ่า
นะรับไปแล้วเดี๋ยวเกิดพิษภัยอะไรกับคนรับเยอะแยะไปทำไมเอามาให้กันในงานมงคลอีกส่วนหนึ่งตอนนั้นเราก็ผลักดันกฎหมายตอนนั้นก็จะเป็นพรบแอลกอฮอล์เนี่ยแรงต้านสูงมากครับเพราะว่ามันจะเริ่มห้ามโฆษณาหลายคนในวงการนี้ก็ห่วงเหมือนบุหรี่เดี๋ยวฉันโฆษณาไม่ได้
ครับ
สื่อเองก็ไม่ชอบนักนะครับ
อืม
เม็ดเงินหาย
รายได้ผมก็ลด
ไปเยอะ
ครับ
นะครับเป็นต้นอะไรเงี้ยฉะนั้นตอนนั้นต้องใช้สังคมร่วมผลักดันครับแล้วในกฎหมายที่เกิดนะครับในมาตรา 32 ที่พูดถึงเรื่องการห้าม ทำการตลาดโปรโมชั่นนะครับเราก็ตีความว่าในกระเช้าเนี่ยถ้าคุณซื้อไปแล้วไปจัดกระเช้าเองนั่นไม่เป็นไรแต่การขายเหล้าพ่วงไปกับสิ่งข้างๆในกระเช้าเนี่ยผิดกฎหมายข้อนี้ นะครับฉะนั้นการจัดเหล้าโชว์ก็หายไป
นั่นคือเรื่องราวที่ทำมาผ่านมาถึงวันนี้20ปี
ครับ
คราวนี้ถ้าจะผ่านไปอีกสัก10ปี20ปีข้างหน้า โลกจะเปลี่ยนไปอีก
ครับ
จะมีโจทย์มาให้สสส.ต้องแก้อะไรอีกบ้างจากการประเมินของคุณหมอและทีมงานทั้งหมดเพื่อช่วยเหลือให้คนไทยมีสุขภาพที่ดีครับ
โจทย์หลักๆยัง
โจทย์เดิมจะยังอยู่ใช่ไหมฮะ
อยู่นะครับแต่ว่ามันเปลี่ยนรูปแบบไปนะครับ
ฮะ ฮะ
ตอนนี้เราบอกว่าเราอยู่หน้าจอโดยไม่เคลื่อนไหวเนี่ยเยอะมากหรือนั่งประชุมนี่ก็เถอะนะครับ
ครับ ครับ
อนาคตมันจะล้ำไปอีกนะครับเราพูดถึงแม้แต่กระทั่ง กีฬามันก็เริ่มเป็น e-sport ละ
เออใช่
นะครับอาจจะแข่งกันจนได้แชมป์โลกโดยไม่มีใครเสียเหงื่อเลยสักหยด
ใช่
นะครับฉะนั้นสุขภาพกระทบครับ หรือแม้แต่เราพูดถึงเรื่องผลกระทบทางจิตใจเด็กซึ่งเรื่องของการ เกลียดชังการบูลลี่เราเรียกว่าบูลลี่อย่างเงี้ยนะครับ มันเปลี่ยนเป็น cyberbullying นะฮะซึ่งผลกระทบกว้างขวางกว่าเดิมมากมันจะไปทั่วโลกก็ได้นะครับอาหารเองก็เริ่มเปลี่ยนเราตอนนี้เราพูดถึง
อ่า
delivery นะครับขยะเองซึ่งถึงจุด peak ขึ้นละขยะพลาสติกเนี่ยที่เราเคยติดอันดับ 6 ของโลกอะไรเงี้ยนะครับก็เริ่มเป็นไมโครพลาสติกที่จะกลับเข้ามาสู่ร่างกายมนุษย์ละนะครับ
ซึ่งป้องกันยากด้วยคราวนี้
ยากมาก
มันอยู่ในเนื้อสัตว์ก็ได้แล้ว
ใช่ครับแล้วในอากาศเนี่ย ปีหนึ่งองค์การอนามัยโลกบอกว่าคนตายด้วยมลพิษทางอากาศเนี่ยประมาณ7ล้านคน
ครับ
นะครับเมืองไทยเองยังสถิติยังไม่ชัดมากแต่ก็สูง
ครับ
นะครับเราเห็นชัดเจนว่าเวลาเมืองทั้งเมืองถูกปกคลุมด้วย PM 2.5 เป็นไง
ครับครับ
มันกระทบคนสักเท่าไหร่นะครับโดยเฉพาะคนอ่อนแอแล้ว
ใช่ครับ
ฉะนั้นและการแก้ไม่หมูนะครับมันต้องใช้การเปลี่ยนแปลงมหาศาล
ครับ
ถ้าเราจะยกเครื่องยนต์ทั้งหมดที่เราใช้อยู่นะครับจากยูโร4เป็นยูโร 6อะไรต่างๆเราเนี่ย
โอ้ ง งบประมาณจะ
มันไม่ใช่เรื่องเล็กๆเราต้องการความร่วมมือจากหลายภาคส่วนครับ
พอไหม ครับ ครับ
สส.จะก้าวเข้าไปรับโจทย์ใหม่ๆเหล่านี้มากขึ้นในทศวรรษหน้าครับ
หนึ่งในกำลังใจที่ดีก็คือรางวัลเนลสันแมนเดลาของปีนี้เลยนะฮะ
ครับ
เขามีเกณฑ์อะไรยังไงครับเราน่าจะภาคภูมิใจเป็นประเทศเดียวที่ได้ของปีนี้
เหตุผลที่เขาให้รางวัลเนี่ยก็ชี้ว่าสส.เองได้ผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงด้านสุขภาพนะครับเขาเข้าใจมิติของสร้างเสริมสุขภาพแนวใหม่ดีนะครับ
ฮะ อืม
ผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนโยบาย
ครับ
สำคัญสำคัญมียกตัวอย่างขึ้นมาในกฎหมายที่เราเกี่ยวข้อง
ครับ
มีผลต่อการเปลี่ยนบรรทัดฐานทางสังคมหลายเรื่องนะครับเรื่องเหล้าถูกยกตัวอย่าง
อืม
ประกอบด้วยต่างๆเหล่านี้นะครับแล้วก็ขณะเดียวกันเราก็เป็นกลไกแบบใหม่ของเรียกว่ากลไกการเงินการคลังเพื่อสร้างเสริมสุขภาพของโลกสส.มีคนมาดูงานปีละ30
ฮะ
กว่าประเทศนะครับ
อ๋อ
ที่จะใช้ภาษีบาป นะครับเอามาทำงานสร้างเสริมสุขภาพแบบใหม่
อ่า ครับ
ไม่ใช่แบบ กระทรวงสาธารณสุขที่ให้บริการนะครับแต่เป็นการดึงภาคส่วนต่างๆมาจัดการที่ต้นเหตุ
ครับ อ่า
ของปัญหานั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นหนึ่งในเหตุผลที่เขายกขึ้นมาครับ
ฮะ อ่าโอเคยินดีด้วยอย่างยิ่งครับ
ครับ
สุดท้ายครับอยากจะฝากอะไรกับท่านผู้ชมครับเห็นบอกมีโครงการอะไรที่น่าสนใจหลังโควิดซาลง
เราเองยังสนับสนุนโครงการปีละ 3,000 ถึง 5,000 โครงการทุกปีอยู่นะครับ
ครับ
แล้วก็ในแนวทางที่พูดถึงแต่ว่าในวาระที่เราครบ 20 ปีเราเกิด 8 พฤศจิกายนนะครับ
ครับ
<laughs> ก็วันที่ 8 ถึง 10 พฤศจิกายนนี้ก็ จะมี งาน เรียกว่างาน เฉลิมฉลองก็ไม่เชิงนะครับเป็นงาน
ครับ
ที่เราอยากจะรวบรวมสิ่งที่สส.ทำในนั้นจะมีการพูดถึงผลงาน 20 การเปลี่ยนแปลงใหญ่
อืม
ที่สส.ทำให้สังคมไทยใน 20 ปีที่ผ่านมานะครับมีตัวอย่างของบทเรียนต่างๆที่เกิดนะครับที่เราถอดบทเรียนโดยผู้หลักผู้ใหญ่และหลายๆคนช่วยกัน
ครับ
ในนั้นครับแล้วก็การพูดถึงทิศทางใน 10 ปีข้างหน้าต่อไปเราจัด Virtual อาจจะมีคนเข้าไปร่วมงานที่
อ๋อ
Central World สัก 500 คนนะครับ
ครับ
limited หน่อยในยุคของโควิดแต่ว่าอยากฝากทุกคนติดตามได้ในไลฟ์ขององค์กรนะครับ
ตัวท่านเองอยากจะฝากอะไรท่านผู้ชมทุกท่านที่ทุกคนก็อยากมีสุขภาพดีแหละแต่เราก็ถูกขับเคลื่อนด้วยสังคมที่หล่อหลอมให้เรากลายเป็นแบบไหนบางอันก็ดีต่อสุขภาพบางอันก็ไม่ดีต่อสุขภาพ
อ๋อครับ อดีตที่ผ่านมาบางทีเราถูกทำให้ฝากสุขภาพเราไว้กับหมอกับยา
อืม
มากไปแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ
อืม
ทุกภาวะต่างๆเนี่ย การเจ็บไข้ได้ป่วยมันอยู่ในมือเราเยอะเลย
ครับ
นะครับแล้วบางทีไม่ใช่ตัวปัจเจกบุคคลเท่านั้นบางทีขึ้นกับสังคมเรา
ครับ
ครอบครัวเราชุมชนเราสสเอง ตลอด 20 ปีที่ผ่านมาชวนทุกคนมาเป็นเจ้าภาพสร้างสุขภาพกันนะครับมีพื้นที่ให้ท่านได้ร่วมงานนะครับทุก สาขาวิทยาการเนี่ยมีบทบาทของท่านที่จะมาช่วยสร้างสุขภาพให้ตัวเองแล้วก็สังคมไทยด้วยกันครับ
นี่คือร่วมงานกับสสสเลยเหรอฮะ
ใช่ครับยกตัวอย่างถ้าท่านอยู่ในหมู่บ้านท่าน
ครับ
แล้วท่านก็รู้สึกว่าผู้สูงอายุในหมู่บ้านหงอยเหงามีปัญหาเรื่องช่องว่างกันนู่นกันนี่อาจจะเขียนโครงการมาว่าจะทำอะไรนะครับ
อ๋อ
หรือถ้าท่านอยู่ในองค์กรสมมุติว่า องค์กรสถาปนิกไทยทุกวิชาชีพ
คือเราเปิดกว้างมาก
ใช่ครับ
ทุกอาชีพทุกสาขา
ทุกใช่ครับมันเป็นเจ้าภาพการสร้างสุขภาพด้วยกัน
ถ้าท่านติดตามชมรายการทั้งหมดเนี่ยเราจะรู้ด้วยว่าเราควรจะทำตัวอย่างไรเพื่อให้มีสุขภาพที่ดีขอขอบพระคุณสสสนะครับขอบคุณดร.สุปรีดา อดุลยานนท์เป็นอย่างสูงครับขอบพระคุณมากครับ
สวัสดีครับ